อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นหมึกบดไซส์ใหญ่ค่ะ
อ่า ตัวยาว
สามรสตัวยาว
เป็นรสเผ็ด
อร่อย เผ็ด เผ็ดนิดๆ
อ่า สามรส
สามรส
แล้วอันนี้คือ
ถัดมานี้จะเป็นหมึกบดไซส์ใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะไม่เผ็ด
อ่า อ่า
อันนี้จะไม่เผ็ด
กินเล่นชิลๆ อ่า
อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบเส้น
อันนี้คือพร้อมกิน
แบบเส้น
กินได้เลยใช่ไหม
กินได้เลย
อันนี้เป็นหมึกสามรสพร้อมกินเลย แล้วราคาของเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนัก แล้วก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วย
ใช่
อ่า ก็ลองมาซื้อมา มาชิมกันก่อน ถูกใจแล้วค่อยซื้อไป แล้วอันนี้คือ
อันนี้ก็เป็นตัวฉาบ
หมึกฉาบ จะเป็นตัวๆเนาะ
อืม จะเป็นตัวตัว
อ่า
แล้วก็เป็นอันนี้จะเป็นหมึกกรอบ
หมึกกรอบ
หมึกกรอบสามรส
อ่า ก็คือหมึกแบบนี้ แต่ว่าเขาจะไปอบกรอบอ่า
ไปอบกรอบ เป็นสามรส
ค่ะ
อันนี้ก็อร่อย
อ่า กรอบๆอร่อย
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นหมึกอบ
หมึกอบ หมึกอบก็จะเป็นหมึกเส้นๆ
สีขาวๆ
แบบนี้ กินเล่นได้ อันนี้ก็คือหมึกอบเหมือนกัน แต่ว่าเป็น
เป็นอบซอส
อบซอส จะออกรสชาติแบบไหนอ่ะ
เอ่อ สามรส แต่ว่าเขาจะมีกลิ่นซอสมะเขือเทศอ่ะ
อ๋อ
แล้วอันนี้จะเป็นเต่าทอง
อ่า จะเป็นหมึกตัวๆ แต่ลักษณะการบดก็คือมันจะไม่ได้ บดละเอียดแบบอันแรกๆที่เราดู อันนี้จะเป็นลักษณะยังเป็นตัวอยู่
เป็นเต่าทอง
เป็นเต่าทอง ค่ะ
ด้านนี้ก็จะเป็นเผ็ดแซ่บ
อ่า
นี่ก็จะเป็นแซ่บ
อันนี้หมึกบดตัวยาว แต่ชุบ
ชุบน้ำจิ้ม
ชุบซอสเผ็ดมาก สำหรับคนที่ชอบกินเผ็ด แล้วอันนี้ก็คืออันเดียวกันใช่ไหม
คนละอัน อันนี้คือ
อ่าอันนี้คือ
หมึกอบนี้ อบราดน้ำจิ้ม
อ่ะ หมึกอบราดน้ำจิ้ม อันนี้ อันนี้รสชาติออกแบบไหนคะ
สามรสเหมือนกันเผ็ดเผ็ดหวานหวาน
สามรส อ่า เผ็ดๆหวานๆสามรส
สามรส
แล้วอันนี้คือ
สามรสเหมือนกัน แต่จะเป็นไซส์ใหญ่
อ๋อ เป็นตัวใหญ่กว่า
ตัวใหญ่กว่า
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นหัว
หัวหมึก
หัวหมึก
หัวหมึก อันนี้จะออกรสชาติแบบไหนคะ
สามรสเหมือนกัน
สามรสเหมือนกัน แล้วอันนี้เป็น
หอย
หอย
หอยสามรส
มันคือหอยอะไรอ่ะ
หอย หอยพิมพ์ คือหอยพิมพ์
ฮะ หอยพิมพ์ ขอตักดูหน่อยได้ไหมคะ อ่า อันนี้โอเค โอเคค่ะ กินกับข้าวต้มอร่อยเนาะ
กินเล่นกินกับข้าวต้ม
กินเล่นก็ได้เนาะ
ได้หมด
อ่า ค่ะ
แล้วก็มีทุเรียนทอด
ทุเรียนทอด อ่า อันนี้ของแม่สมบูรณ์
ทุเรียนทอด
แม่บุญสม
บุญสม
อ่า อ้อยพูดผิดตลอดเลย
บุญสม
อ่า แล้วก็จะมีพวกขนม ทอฟฟี่จุก ทอฟฟี่กะทิ
นู่นเลยอ้อย
อันนี้เรียกทอฟฟี่กะทิ
ใช่อ้อยไปถ่ายตรงนู้นเลย
มันจะมีเป็นทุเรียนกับเป็น
ทุเรียนกะทิ
กะทิถั่วกับกะทิไม่ใส่ถั่ว ถั่วคือถั่วลิสงนะคะ อ่า แล้วอันนี้ก็จะเป็น อันนี้คือกล้วยอัด ถูกไหมเอ้ยเรียกถูกไหมกล้วยอัด
กล้วยอัด กล้วยอัด
อันนี้กล้วยอัด อันนี้หากินยากนะ แล้วก็จะมีเป็น เผือกอัด มันจะเป็นแผ่นบางๆ กินแล้วมันจะกรอบๆ แล้วทุเรียน อ่า มีรสทุเรียนด้วย อันนี้คืออะไรคะ
ข้าวเกรี๊ยวปลาหมึก
ข้าวเกรียบปลาหมึก ก็จะออก หวานหวาน
หวานหวานหอมหอม
หวานหวานหอมหอมๆ อันนี้เป็น
ปลากรอบ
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 อ่า ใส่งาด้วย อันนี้เป็น มัน มันฉาบ กล้วยฉาบ กล้วยเบรกแตก เผือกฉาบ มันม่วง เผือก เผือกจะเป็นแท่งๆแบบนี้ เผือกจะเป็นแท่งๆ มีแท่งใหญ่ แล้วก็จะมีเป็นแท่งเล็กๆ แล้วก็เป็นกล้วยฉาบ แล้วก็มีกล้วยที่ไม่ได้ฉาบ ใช่ไหม
กล้วยเค็ม
อันนี้จะเป็นออกรสเค็ม ขนมผิง ทองม้วน ของฝากเต็มร้านเลยค่ะ